สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหัด ใช้งานคำสั่ง ที่ชื่อว่า Layer นะครับ ในหมวด Layer ที่เรา ไม่ใช่คำสั่งสิเนาะเป็นเป็นหมวด Layer นะครับ หมวด Layer นี่ก็ มันเอาไว้ใช้งานยังไง เราก็ลองมาทำกันดูนะครับ Layer นี่ก็มีไว้สำหรับว่า เราสามารถคัดแยกกลุ่มของเส้นต่างๆ อย่างเช่นว่าเส้นประเส้นสีโน้นสีนี้สีแดง เส้นสีน้ำเงิน เส้นสีขาว เส้นประเส้น center line อะไรออกจากกันนะครับ ก็อาจจะแยกเป็น layer เพื่อ สะดวกในการใช้งานอย่างบางครั้งเราวาดรูปไปไม่ต้องการให้ เส้น บางเส้นถูกตัดถูก modify ถูกอะไร เราก็สามารถบังคับด้วย layer ได้นะครับ layer ก็อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะมี layer อยู่ ตอนนี้มันมีอยู่สาม layer เราก็อาจจะ format layer นะครับ เข้าไปที่ format layer ผมจะตั้งค่า layer ขึ้นมาใหม่อันหนึ่งนะครับ ก็คือไปคำสั่ง new ผมจะตั้งว่าอันนี้เป็น object นะครับ คือวัตถุ นะครับ แล้วผมก็ใส่ ใส่ทับสีของมันเป็นสี น้ำเงินนะ แล้วก็ เส้นนี่จะหนากว่าเพื่อนหน่อยหนึ่ง เป็นเส้น ศูนย์จุดห้า เอา ศูนย์จุด เก้า เลยก็ได้อะเส้นหนากว่าเพื่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งผมให้เป็น เอ่อ hidden ก็คือเส้นประนะครับ เส้นประผมจะใส่เป็นสี สีอะไรดี แล้วมีสี สีเขียวก็แล้วกันอ่ะเส้นประสีเขียว แล้วก็ เส้นผมจะบางลงไปนิดนึง ศูนย์จุดห้า ส่วน ลักษณะของเส้น ลักษณะของเส้นนะครับ ผมก็เอาเป็น dash border เอ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน other อ่านี่เดี๋ยวนะนี่ dash นี่ โอเค ส่วนอีกอันหนึ่งผมจะให้เป็น center center line Center Line จะให้เป็นสีแดง อันนี้ก็ไปดูที่เขาโหลดมานี่ฮะแต่ถ้ามันไม่มีตรงนี้ต้องไปโหลดมาตรงนี้นะครับเนี่ยโหลดมาได้เพิ่มเติมนะครับจะเอาเส้นแบบไหนนะครับ ผมจะเอาเอา center แบบนี้นะ center ให้เส้นบางนิดนึงเป็น ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรอ่าเอาละก็ได้ครบแล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้เส้นที่เราวาดไว้เนี่ยมันจะมีหลายประเภทผมต้องการให้เส้นนี้เป็นเส้นประตัวนี้ก็จะเป็นเวลาเราวาดรูปมาเราจะเห็นว่าอันนี้คือด้านข้างเราจะมองเห็นเป็นเส้นประด้านนี้จะมองเห็นเป็นเส้นเต็มใช่ไหมครับอลองวาดรูปพบ snap ตรงนี้โอเคลบทิ้งไปนี่จะมองเห็นเป็นเส้นประเราก็เซตค่าตัวนี้เป็นเส้นประได้โดยการไปเลือกที่ hidden อย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเส้นประนะครับอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังไม่ตั้งค่าอันนี้กลุ่มนี้เราให้เห็นเป็นเส้นเต็มเราก็ไปอยู่ในพวก object อย่างนี้เส้นเต็มนะครับจะเส้นหนาอันนี้เป็นกลุ่มของ center line นะครับเราก็ไปเลือกให้ไปอยู่ใน layer ของ center line เนี่ยนะครับอันนี้เราก็สามารถคัดแยกกลุ่มแล้วนะอันนี้กลุ่มนี้ก็เป็นเส้นเต็มนะฮะก็อยู่ในหมวดของ Object อย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะซ่อนกลุ่มพวกนี้ก็สามารถซ่อนได้เป็นเป็นกลุ่มๆไปนะครับอ่าอย่างเช่นว่าเราอยากต้องการต้องการซ่อน Center Line ไว้ไม่เห็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ Format Layer เราก็สามารถซ่อนได้นะครับโดยที่ไปที่ตัวพวกกุญแจพวกนี้นะครับเนี่ยโชว์ไหมโชว์สมมติว่าผมเอา Center Line ซ่อนเอาไว้เนี่ยนะเขาบอกว่า the x uh, the active layer will be hidden show active layer นี่จะจะ hidden ไหมนะครับ นี่มองไม่เห็นแล้วนะครับ ถ้าเอากลับคืนมาก็ทำให้มันเป็นสีเขียวซะนะครับ เราลองมาเขียนเส้นโดยที่เขียนขึ้นจาก layer นั้นเลยแล้วก็จะทำยังไงนะครับก็ เราอยากจะเขียนเส้นให้อยู่บน layer ตัวไหนก็ไปเลือก layer นั้นให้ปรากฏขึ้นมา activate ตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็เราเราเขียนเส้นขึ้นมามันก็จะเป็นสีตามที่ layer นั้นเซตไว้นะครับ อ้าวสมมติว่าผมเขียนให้อยู่ในหมวด layer center line นะครับก็จะเป็นสีแดง นี่นะครับ อ่า ทีนี้ เวลา เราเขียนอย่างนี้ เอา layer นี้ ถูกล็อกเอาไว้หรือเปล่า นะครับนี่เห็นไหมครับมันถูกล็อก ถูกล็อกนี่หมายความว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ถ้าเขียนไปแล้วก็คือลบไม่ได้นะครับ เราเลือกแล้วก็ลบไม่ได้ ถ้าเราต้องการให้สามารถแก้ไขได้เราก็ไปปลดล็อกซะนะครับ ลบได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรา ต้องการที่จะทำงานบน layer object เท่านั้นนะครับสมมติว่าผมทำงานบน layer object เท่านั้น ส่วน layer อื่นเรา ไม่ต้องการทำหมายความว่าเราล็อกไว้ไม่ให้มันถูกลบถูกแก้ไขอะไรทั้งนั้นเราก็ไปที่ format layer เราก็ไปล็อกมันไว้ซะนะครับอย่างเช่นว่าผมล็อกอันนี้ล็อก ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ อันนี้ไม่ล็อกล็อกไว้ทุกอันเลย อ้าว โอเคทีนี้ ผมไม่สามารถที่ จะแก้ไข อะไรได้นอกจากสีน้ำเงินนี่สีน้ำเงินผมลบได้นะครับ อ้าว แต่สีแดงลบได้ไหมไม่ได้นะครับสีเขียวลบได้ไหมไม่ได้ลองกดปุ่ม delete ก็ไม่ไม่ลบนะครับ ดังนั้นสีน้ำเงินอย่างเดียวที่ลบได้ที่แก้ไขอะไรได้อย่างอย่างเช่นผมใช้คำสั่งพวก trim นะฮะ เขียนเขียนเส้นขึ้นมา หนึ่งเส้นแล้วก็ trim อย่างนี้นะครับ ใช้คำสั่ง trim ตัดเพื่อจะตัด layer อื่น นะครับ ตัดไม่สามารถตัดได้นะครับผม trim จะ trim ตัวนี้ มัน trim ได้เฉพาะ layer ที่เป็น สีน้ำเงินเท่านั้นหรือว่า layer ที่เราปลดล็อกไว้เท่านั้นนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นลักษณะการใช้งานนะครับ ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ